สวัสดีค่ะนุงหนิงจากช่อง YouTube Channel ฟอร์ด นุงหนิงค่ะ วันนี้นะคะหนิงก็อยู่กับรถ FX4 Max ค่ะ สีเทาหล่อๆคันนี้เลยนะคะ คันนี้ค่ะราคาจะอยู่ที่ 1,199,000 บาทค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคันนี้แต่งออกมาดูหล่อสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาชมทีละจุดเลยค่ะว่าเสริมหล่ออะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากกระจังด้านหน้านะคะ คันนี้หนิงใส่เป็นกระจังหน้าทรง Raptor ค่ะ ตัวหนังสือ Ford FORD แบบนี้นะคะทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยค่ะ พร้อมกับไฟ F Sport นะคะ แนวยาวนะคะ 3 แถวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาค่ะเป็นไฟหน้า Mustang ค่ะ มี 3 สเต็ปไฟเลี้ยววิ่งนะคะ ไฟ daylight ยาวๆนะคะ แล้วก็ไฟวงแหวนค่ะ ล้อมรอบกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ซึ่งทำเป็นแบบ blue eye นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็กันชนด้านล่างนะคะ จะทำเป็น two-tone 2สีค่ะ ก็คือสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตรงกลางทำสีบรอนซ์นั่นเองค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะ แต่งเป็นชุด wide body Raptor นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าแกะแบบมาเป๊ะๆเลยนะคะ แล้วก็สวยมากๆด้วยค่ะ มาดูที่สกู๊ปด้านบนกันบ้างค่ะ สกู๊ปด้านบนนะคะทำเป็นทรงฟิตค่ะ two-tone 2สีนะคะ ก็คือสีดำด้าน ตัดกับสีเทาของตัวรถนั่นเองค่ะ พร้อมกับโลโก้รูปตัวม้าแบบนี้เลยนะคะทำให้รถดูคันใหญ่แล้วก็ดูพรีเมียมมากๆเลยค่ะ มาดูที่ความโป่งของด้านข้างนะคะ ของชุด wide body ค่ะ จะสังเกตว่ามีความโป่งออกมานะคะ น่าจะประมาณคืบหนึ่งเลยค่ะ ซึ่งทำให้รถดู big size ใหญ่มากเลยนะคะ และซุ้มล้อค่ะเป็นแบบ 6 นิ้วนะคะ ทรงเรียบค่ะ ซึ่งเป็นทรงของ Raptor อยู่แล้วค่ะ เสริมหล่อนะคะ ไปด้วยล้อแม็กค่ะ คันนี้นะคะเป็นล้อแม็กขอบ 20 ค่ะ กับ Offset -44 นะคะ จะสังเกตว่าหน้าแม็กเนี่ยจะมีความหุบลึกเข้าไปนะคะ ลายของเขานะคะจะเป็นสีดำเงา แล้วก็ขลิบสีเงินแบบนี้ค่ะ คู่กับยาง mud terrain เลยนะคะ ดอกใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ กับซีรีส์เบอร์ยาง 35 x 12.5 R20 นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะจะสังเกตว่าตัวรถนี่มีความสูงมามากกว่ามาตรฐานด้วยนะคะ เพราะว่าหนิงเสริมก้อนรองตัวรถนะคะ อีก 2 นิ้วนั่นเองค่ะ ลายสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยสกรีนคำว่า Ford Raptor นั่นเองค่ะ พร้อมกับลายคาดด้านล่างแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าสวยสุดๆเลยค่ะ เซ็ตครอบดำใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยรองมือจับกันสาดข้างและก็ราวหลังคาค่ะ ในส่วนของบันไดข้างแบบนี้นะคะ ซึ่งมาพร้อมกันกับรุ่น FX4 Max อยู่แล้วนะคะทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นด้วยค่ะ มาดูที่ roll bar กันบ้างค่ะ roll bar จะเป็นลายแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งมาคู่ตัวโรงงานอยู่แล้วค่ะ ไม่ได้ปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดเลยนะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้อย่างครบครันค่ะ สติกเกอร์ด้านข้างก็สกรีนคำว่า Raptor แบบนี้ให้ด้วยนะคะ ไฟท้ายค่ะปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นรูปทรงปีกผีเสื้อแบบนี้ค่ะ เป็นโคมลมดำสวยมากๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะเป็นแผ่นปิดท้าย Ford นะคะ ตัวหนังสือ Ford FORD แบบนี้นะคะทำเป็นเฉดสีเดียวกันกับตัวรถนั่นเองค่ะ อยู่กับ background สีดำด้านต้องบอกเลยว่าเข้ากันสุดๆเลยค่ะ เสริมหล่อนะคะ ไปด้วยกันชนท้ายของ GDD ค่ะ มีห่วงโอเมก้านะคะ สีเทาทั้งสองห่วงแบบนี้นะคะ พร้อมกับไฟสองป้ายทะเบียนค่ะ แล้วก็ไฟสองหลังนะคะ ดีไซน์เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป๊ะปังที่สุดเลยค่ะเดี๋ยวหนิงจะพาชมด้านในตัวรถนิดนึงนะคะว่า FX4 Max คันนี้นะคะ ภายในดูเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เมื่อมองเข้ามาภายในนะคะ อย่างแรกที่เห็นเลยนะคะ จะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นพวงมาลัยนะคะ แบบ multifunction ค่ะ มีควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็ล็อกความเร็วที่พวงมาลัยครบเลยค่ะ หน้าจอ SYNC 3นะคะ ใช้คำสั่งเสียงภาษาไทย เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยค่ะ พร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ ที่แสดงผลออกทางหน้าจอเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์นะคะ 2.0 Bi-Turbo ค่ะ กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดเลยนะคะ ให้พละกำลังสูงถึง 213 แรงม้าเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าพละกำลังของเขานะสุดยอดที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวหนิงจะเดินพาชมรอบรถสักหนึ่งรอบนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ารุ่น FX4 Max คันนี้นะคะ แต่งออกมาได้หล่อโดดเด่นมากๆเลยนะคะ กับชุด Wide Body RAPTOR แบบนี้ทำให้รถดูไซส์ใหญ่นะคะ ชุดแต่งสวยทุกอย่างเลยนะคะ ประกอบกับตัวล้อแม็กนะคะที่ใช้ยาง oversize นะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยล้อแม็กขอบ 20 นะคะ ประกอบกับชุดยกนะคะ ที่เราเสริมก็รองหัวโช้คไปอีก 2 นิ้วนะคะทำให้รถดูน่าขับแล้วก็ชวนมองที่สุดเลยค่ะ ซึ่งรุ่น FX4 Max แบบนี้นะคะ สามารถแต่งได้กับรถทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น XL Plus XLT Wildtrak นะคะ ก็สามารถจัดแต่งเสริมความหล่อแบบนี้ได้หมดเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ออกรถฟอร์ดนะคะ สามารถติดต่อนุ้งหนิงได้เลยนะคะ โทรมาพูดคุยกันได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0832141218 นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ก็จะได้รถหล่อๆแบบนี้ไปขับเลยนะคะ และใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อนุ้งหนิงได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ติดต่อไปเลยนะคะ ที่เพจฟอร์ดนุ้งหนิงนั่นเองค่ะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ